น้องบนสกูปปลสุคนสบายดีน้องสะอนกำน,น,น้อยก็มาแต่ไปเอาใบเตยอ,อยู่เฮินบ้าหน้าด้วยจ้าแล้วก็มาแวซื้อปลา,เ,าเผาเมาื่อ,องลงลงกินกำน,น,น,น้อยน้องลุงก็ไปเยนรยากาศไปนะเมื่อวานนี่เเย็นได้นางวงหันนะาปะนไป้าวอน อันนี้ก็แมนเคิงที่ซื้อเมยขนมเสียดขนมสุดแซ่บสูรูปกินพี่น้องสูนัลล่งน่อยกินใบเตยเบิ่งในกูเกิลเห็นเขาเห็ดป่ะไปเ็ดแซ่บแน่นอนวันนี้เนาะได้เบิ่งอยู่กูเกิลแล้วก้งช่องรอบเลยมาแวะซื้อปลาเผาก่อนพี่น้อง,องทาง เราก็ได้สั่งตำมะหุ่มน้ำพี่น้องแม่ค้าบ้านเจริญสุปตำบ,บ้านพอนังลุงนี่พี่น้องพลานพอนังลุงเคยอยู่บ้านอันนี้ตะก,กี้ตีกลัวเกือบสองปีงกูเลยเำาก็ได้เลิกลากันแล้วว้านั่งน้อยกับบุลุ่งตลุดเลยเนาะ <c oughs> หอบใบเตยพี่น้องเลยเตรียมใบเตยไว้ไปห่อขนมเด็กน้อยเพผลประยากอีก เห็ดตอนนำพ่อกันพ่อกันกินอันนี้เห็ดกินบ่ได้เห็ดลงวัดแล้วล่ะพี่น้องสาวขายอยากเค็มจังหน่อยสาวตา่เพิ่นว่าจางเลยพิ่นว่าขายดีบดดอกตัวละลอยปลา สบายดีพี่น้องสูบสุบคนมาเด้อกินเผาเลยมาแต่เทือนหงาพี่น้องมาเทือนหงาแล้วก็แวะซื้อตาเผาไปเอาใบเตยมันเห็ดขนมนังลุงพิ่นยานังน้อยพิ่นกระยากก็เลยสิเห็ดขนมสูบเด็กน้อยกินพี่น้องเอ้ยมาได้จ้ายืมยืม ทีบอกว่าต้องแต่งตัวส,สวยๆนะว่าเส้นสีฟ้ายามได้ที่หนังเด้อก,กันเนาะนัะ่นแหละ,ะมันจังะพูดนะเนาะสาวนแตง่งยูนิเด้อผู้มือเด้อก,กันอันน่อยกันบบ่าเอาบวาสนใจน้ำเสียงเพลงเด้พอ,อพี่น้องหอบโต๊ะหอบสาดออกมาพี่น้องขมขาม ทางลัางหากัมุมสีเขียวงามอีกไม่สน,น,ะะนใจเลยเนาะงอนเปิดเพลงแต่เสายัางมียาอยู่เิดตลาดเป,<ร>ป็นชั่วโมงชั่วโมงหายยังมียาจะเข้าเอาอันยังเดือแปลวขนมปมาห่อหอยูังเนาะปลาเมื่มอกี้แมวมาเต็มหนด มาหออ่อนี่อข้าวขึ้นเดี๋ยวด้ะหลอกเพื่อนไว้พี่น้องคักวขึ้นกันดีกว่าเ่าเห็ดด้วยเพื่อนมันบวยงามผ่าบวยงามเลยเพื่อนข้าวเส้นกข้าวเท่งคือหนักมากเตรียมเห็ดเตรียมยิ้เอาไปถ่าเขาวปีเตงเห็นจะงามใจเนาะแมนบางเมื่อไม่ได้ฮอตคลิปนะ อเอากระชี่านมาตัดโตไรมาผัากมาันยาังอีกยากเพิ่มนี่จากเขาตัวฉับบ่ายใจจังเปิดจะฉับเศร้าจะเพียังไปทางกระบ่ายผมปิดเนี่ยพี่ๆๆน้องเลยบ่ายสามโมงผมเถิอสามืมงเขาก็เปิดพังเขาเลย ปกิกำลัำขึ <c ười> <c ười> ้นนะเธอหลังนั้นกำเง,งน้ล้วเธอหลังนี้เธออยู่คนกลางเลยจ้ะกินหน่อยๆนะเฮ็ดคลิปได้สองคนเอาเฮ็ด <c ười> คลิปปิดบับรได้เงนิน ขี่กระท h ให้คลิปสวยกันนะเพื่อนมากันไปใช่ไหมยัยงลงคลิปอยู่หนะ่ะเห็ดยังเด้อเพิ่งขี่รถจักไปพอเฮือนหยาบกลัวตกใจมาหอดโอ๊เดี๋ยวจักมาหอดปีเยอะเหรอเมาเตย ปยังบริเหตุยังอยู่ช่วยๆล่ะส <18. S 1> <laughs> ิบเอ็ดโมงค่ะจะไปไปเทิร์นคนเบื่อใดคะเหม,ม,ม่อมจุดควยมาอีบันพักกับใหม่ๆเกินปลาแขกเกินคอย เกิดบ,บ้าเกิดบ,บ้าสีกเป็นหมอฮัลท์อย่นั้นนะ่ะก็มีมาเถอลังเถอลังอ่ะเดี๋ยวนี้เข้าอยู่กลางเลยเลยค่ะเข้าอยู่กลางคุยกี่หลอดนะมึอเนยอะไร มาสามก็มีเนาะอยู่นี้ต้นยางมันชุกยังวะคือทรงยางมาเก็บเอาไปคัดผิวแทนเราเนาะ <c oughs> ขาวๆแทนเราให้เวบก่อนพี่น้องเอ้ยไม่ยังง็อยจะเห็ดแต่คัดแวบ,บนะมีลายอย่างยังมีอมเอสตอน,นท้องผมคัดผิวลดน้ำหนัก สภาพข <ตา S 2> ึ้นไม่เลยแลย้ดูแลผิวหน้าหน้าตาและทรงผมเสื้อผ้าต้องมีโต๊ะกว่าจะเก่กเากับบริษัทย,ย่อยได้เปิดออกเฮือนได้จต่กี่แต่กีแ่แต,แต่ตอนอยู่บ้านพาักเ<บ>นหรอเกล่าหนึ่งเลยเ้าตอนนั้นกัตอนนั้นยังมุ่นยุ่งอยู่เด้โยยุ่งสุดว่าจะยุ่งกับ เรงึืนต้องไท้เริงเาสู่ไปสามคนท้องไทยหยกมาทางหนาเสิ็จแล้วไหปลาเขาอยู่ไหนเด้ลดปลาแม่เอ็ก,กินนะเห็นได้แลวบท่ทางหน้ะท้อใส่ได้แล้วันเห็นตอนทาวังไปตาลาดเด้กคือเสียมเนาะกุชอระนี่เป็น,น,นมาคุจุเป็นกุชิรอนี่มาคุยปีแน่นาะ เอาเตาลางมาไหวอีกนึงกันมั้งไหมนี่นนนไวปถึงเห่าคัมข,ข,ขับไปกันเลยนี่ไปถึงป่ามือเยี่อุปสรรคต้องมีทางแก้เห็ดยังต้องมีอุปสรรคเนาะพื่น้อง không có okay, không, là lại, cái ao cái tôi hỏi được cái này bỏ cái ừ. cái này cây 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 cái cây cây cái cây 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 คือน้ำคือน้ำกินมากใจรลดมากสบายถึงได้อเอาคลิปี้กล็ลาไปก่อนพี่น้องอยังนะเป็นก่อนบ๊ายห็นเสร็จมือแล้วตีโ <laughs> ตโยะก <laughs> ินปลาไปค่ะกระสองคำ ปยลาเลยยอกมาน้อยเตรียมอีล่างกันแล้วม,มอเตรียมอ,อ,อีมยังอีมยังอะไรนก็คือความ้ำอ้างเล็กน่อยกาแฟครับจำผมส <c oughs> ติกพความว่าดูสถติ เฮ้งเลยได้ไป,ไปตลาดแบบหาซื้อกะแป้งน้ำแดงท่าน่ะท่าตาพี่น่อยรดนละสบายห้อกเย็นหน่ัยเยวผมขามผมไงมันหนอนนี้เลยหนอนเลน ถ้ากลางคืนจะขันมานอนนี่ให้พร้อมเลยบ้องกลางคืนบ้านลมเย็นๆนะมีป้าเลยนหละลาไปดีเลยเพี่น้องเดียขอบคุณสุขุนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องลุงนาพาสา,นโนโา,าวเาตโนเนะจ้าฝากเบิึงทำงานในด้านเพีองเดียวกานอาตากอนเนะจ้าบ๊ายบายเดินไปซอยนอนค่ะ